สวัสดีครับวันนี้กับ Rockung Channel นะครับ วันนี้เรามาแขกรับเชิญพิเศษนะครับ คุณพร้อมเพื่อนกับ อาเบะครับวันนี้ครับ วันนี้ครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่กล้องผมนะครับอันนี้เป็นกล้องของคุณ ของเพื่อนนะครับ <laughs> มาครับวันนี้จะทำอะไรกันดีครับ
แล้วแต่
เออแล้วแต่นะครับวันวันนี้เราไป เดี๋ยวเรากลางคืนดีกว่ามาครับเรามาตกแต่งบ้านกันเถอะครับ ลงเหมืองดีกว่าครับ นะครับลงเหมืองกันเถอะครับ ก่อนอื่นนะครับเก็บของกันดีกว่า
หยุดบน
เฮ้ยไม่ได้บอลเว้ย
วางถุงเท้าและตั้งสติ
<laughs> โอเคครับเก็บของกันครับ ครับ เอาไปด้วย เรียบร้อยจะเอาขวานไปทำเพื่อ เออโอเคครับไป ไป dungeon ไหนครับ
แล้วแต่ ลงไปเลย
อ๋อ
ลงลงลง
อันนี้เราขุดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อ่ะก็ขุดต่อสิ
โอเคครับได้ข่าวว่ามันถึง bedrock แล้วไม่ใช่เหรอครับ
นั่นเลยขุดต่อ ขุดให้เจอไดมอนด์
ตรงไงฮะ
โอ้ผม
ครับครับครับ
ผมเจอ diamond ไปแล้วอะครับ
พ่อก็ไม่รู้เหรอ
โอเคครับหลวมครับหลวม สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีหลวม <laughs> มาครับเรามาขุดตัวนี้นะครับ แยกๆกันขุดนะครับ โอ๊ย
โทษโทษโทษอย่าอย่าอย่า
กล้าต่อยผมแล้วครับ
กล้าสิครับก็เห็นอยู่ว่ากล้าฮะ
เอามา เราจะขุดแบบ ของพี่ฟิลลี่นะครับ
ฮะ
ร้องเพลงประกอบสิครับ คุณชอบร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
ตาถั่วปะเนี่ยฮะตาถั่วเปล่า
อ้าวอะไรเอ๊ะนะครับ
โคก็อยู่ตรงข้าง
โอ้ย
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนโอ้สงสัยตัดหัวมา
ล่าง
อาจจะ ไม่น่าใช้ iron เลยไม่
เอาเอาหินมาเดี๋ยวโยนให้
ไม่เป็นไรครับ
โยนโยนให้แหละ
โอ้ยบอกไม่เอาอะ
อืมโยน
เอามาแล้ว
ไม่ใช่ชีวิตเขา
อ้าว ด่าผมอีกอะ
อะไรเขาบอกไม่ใช่ชีวิตเขาไม่อะไร
แอบด่าเหรอ
อะไร
อะไรครับ
ทำต่อไป
ทำต่อไปนะครับ
ก็ใช้มีดก็ไม่เปิดเนาะ
เปิด hard เลยครับ
ฮะเปิดทำไมอะตอนเช้า
เปิดเปิดไปขนาด เปิดที่สุดเลย
ไม่
มือนะ ต้องกล้าหน่อย
แล้วแต่นะ บอกพูดแล้วนะ
อ่ะ โอเคครับปาครับขึ้นครับ
อืม ถ้าแม่มดมา
เห็นเข็มหรือเปล่าเอ่ย
จบเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่
จบเลย
ไม่
อ่ะ
คุณเป็นไรครับ
อ่ะ
ปาปาปา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะ เฮ้ย
อันนึงนะครับเดี๋ยวผมมาครับ
เอ้า
กลับ อ่ะครับเรากลับมาต่ออีกครั้งนะครับ
เมื่อกี้นี้ไปถ่ายรูปมา อันนี้เป็น
ถ่ายรูปอะไรไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายเซลโตดครับ <laughs> เออคุณรู้สึกตกใจมากไหม อ่าแป๊บนึง
ให้ให้เขาไม่ถ่ายดีป่ะให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาไปเลย
ได้ใช้ไปเลย
โอเค
นะครับเราจะแยกกันอยู่นะครับ
ช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของผมครับไม่บอกชื่อ
อ้าว ไม่นะแล้วทางลงอยู่ไหนล่ะ อ๋อทางนี้ทำไมเราโง่จริงๆ
เอาแล้วทำไมต้องมาทางนี้เออไปไปไป
นะครับผมจะให้เขาขุดหินไปนะครับผมจะไปใช้ชีวิตของผมเอง กูลงมาลึกมากเลยเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้
โอ้พูดผิดครับ ตบปาก
ฮะ
พูดคำหยาบไหมครับเมื่อกี้ ผมพูดคำหยาบไหมครับ
ฮะ ไม่เข้าใจเอ้ยอะไรอะไร
เอ่อคุณเจอไอ้นี่ยังครับ
ไม่เลยค่ะ
เจอ diamond ยังครับ
ไม่ โอเคเจอทางลงแล้วลงต่อไป
สู้นะครับผมจะไปขึ้นไปข้างบนนะครับ อ๋อเจอเจอวัวนะครับ เรามาอื้อบัวกันดีกว่าอ๋อ
อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมอยู่ด้วย
อ๋อ ใช่ครับคลิปแรกและคลิปสุดท้าย ดีไหม
ใช่ครับผมอยู่กับผมแน่นอน
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ครับผิดเรื่องนะครับ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับมาครับ อ่าเรามาหาอาหารกินกันดีกว่า
จะพูดทำไมนี่เครื่องเขาเขาไม่ได้อยู่กับคำอ้าย
เออน่ะ ใครคำอ้ายคือใคร ใคร ใครคือคำอ้าย เราชื่อ Rockung
ครับ Rockung เขาไม่ได้อยู่กับ
<laughs>
Rockung นะครับ
เออ
วันนี้นั่นคือเพื่อนภูริ ยังหัวเราะฮ่าๆอยู่เลย
กฎ กฎของเขานะครับคือถ้าเขาแค่แต่ผมนะครับเขาก็จะห้ามพูดชื่อฮะ เลยบอกผมก็เลยพูดว่าตอนเปิดคลิปนะอย่าอย่าอย่าไอ้ตูด พูดผิดนะผิด
ไอไอตุ่มตัว
อ๋อ เฮ้ย แกละตูด ไอ้ตูดโอ้โอ้ โอ้ทำไมออกประตูบ้านไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองโง่มาก
หิวจนเทาหิวจนตาลาย
ตาลายเกินแล้วครับตอนนี้ ขยายฟาร์มดีกว่าครับ
ครับอันนี้เป็นวิธีทำชื่อให้เป็นสีนะครับกดตัว
ขยาย
S ทิ้งค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปตรงนี้ครับ
อ่ะ
แล้วก็แล้วแต่ A ก็สีเขียวนะครับ ผมเอาสีแดง แล้วแต่จะเอาสีอะไรก็ได้
แล้วไงอ่ะทำยังไงต่อครับ
ก็กดสิจะเอาอะไร เช่นนี่
แคทกาก บายสวัสดีลูก
ครับ
บ๊ายบาย
ดี
โอ้ สวัสดีครับ
ลาก่อนนะ
บ๊ายบายโอม
เราคงไม่ได้เจอกันแล้ว
ไอคนที่มันคนที่มันดูมันคงบอกว่ามึงจะหยุดทำไม
ใครต่อ เฮ้ยมึงพูดทำไมเนี่ยพูดทำไม
ก็
คนดูเขาก็งงสิ
ความเพื่อความสุขกูอ่ะ ความสุขกูอ่ะ
ฮะ เอามึงออกไปเลยไป
ก็บอกว่า
โอ้ยพูดผิดครับพูดผิด ตบปากแล้วครับ
เห็นไหมพวกพวกแคตเตอร์
ต้องขออภัยผู้ชมที่ชมอยู่นะครับ
แคตเตอร์เวน
เนื่องจากเมื่อกี้เกิดรายการ สิบแปด บวกขึ้นมา
สิบแปดบวกมันต้องเป็น x x x ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหย
ตอนนี้เจออะไรก็ไม่รู้สีเหลืองๆเหมือนก้อนขี้เลย
ครั้งนะครับ
ฮะ
เราก็จะขุดมันนะครับ
เหมือนขี้คนหนึ่งเลยอะ
เฮ้ย
ครับมันคืออะไร
คุณเจอทองเหรอครับ
เอาไปทิ้งลาวาดีกว่า
ขี้ของคำอ้าย คือขี้ของ
เฮ้ยใจเย็นครับผมขอครับ
ครับไอ้คำอ้ายก็อุ๊ย
มัน
อะไรเหลืองๆอ๋อนึกว่าลาวา
ขี้ไง
อ๋อขี้นะ
ขี่
เราคงอยู่ไหน
อยู่บนครับอยู่ข้างบนครับ
จะเอาขี้ให้
เออเอาขี้ตัวเองไปเถอะไม่มีใครเขาอยากได้ขี้แกหรอก
อ๋ อ
นี่ของเขาเต็มอ่ะโอ้โหเกินการพื้น
ฮะ
เกินการพื้นไงของเต็มไง
เหรอ
กินอาหาร
ก็นี่ไง แล้วอีกคนนึงอ่ะ
มีความสุข
อ๋อนี่
ก็ ต่อไป
ครับ
คือผมไม่แหลกนะครับอย่ามาดูถูกผมนะครับเครื่องผมอะโคตรเทพ
กากชิบหาย
อ้าว ถึงแม้ว่าเครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องที่แท้ก็ตามนะครับมันก็ยังเทพอยู่ดีครับ
เหรอ
ห้าปีแล้วนะเว้ยมีปัญหา
ห้าปี
เอ้ยไอคนดูเขาก็งงป่ะนี่นี่มันเครื่องเขาอะแล้วเขาถ่ายอยู่ไม่ได้ถ่ายแกเลย
แสดงว่า แสดงว่าแม่แสดงว่าแม่มึงใจร้ายมากเลยนะไม่ยอมให้โทรศัพท์ใหม่
อย่าพูดคำหยาบครับ
ครับ
ไงมึงมีปัญหาเลยไหมคนดู
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ขอ
ไม่ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ครับ
ขอ
อย่าพูดคำหยาบครับไม่ดีครับ
ไอ้เหี้ย
ขออภัยครับขออภัยขออภัย
ไม่ต้องขออภัย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดเซ็นเซอร์
ขออภัยจนเบื่อแล้วนะครับขออภัยจนเบื่อครับ
น้ำลายกระเด็นใส่นะเออ
เอ้ยพวกเวร
หลัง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 จากนี้ผู้ชมกรุณาอุดหูด้วยครับเพราะจะมีคำไม่ดีออกมา
อนามัยไปไหน อดหูไม่ได้ครับเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนไม่สนุกครับ
ทำไมเราอัดไปอัดไปก็ไม่น่าจะมีคนดู
ครับ
ฮะ
ทำอะไรครับ
เจ็บ
เราคือ เราคือมีการประท้วงกันที่นี่
ครับตอนนี้อยู่กับผมโอ้ยเจ็บ ครับเสียงปังๆนั่นมีคนไม่ปกตินะครับยิง
มีคนแอบยิงปืนตายครับ
ครับตอนนี้อยู่
อ๋อช่วยด้วย
อยู่กรุงเทพครับ ไม่ได้อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ผมอยากนะครับอยากนะครับใจเย็นครับโอ้
นะครับอันนี้เป็นเสียงของ
อู้
Rockung นะครับเออเจอ เจอของละ
เอ่อคือว่าคุณขึ้นมาได้แล้วครับเราต้องการ ฆ่า monster ครับ งั้นก็ลาก่อนครับ
ครับอ้าว
ผม โอ้ยอยากครับผมเจอ creeper
ผมจะเอา creeper เงียนจัง
ไอ้สอนไอ้เหี้ยสอน
ครับตอนนี้เราคงนะครับถูกคนอีกคน
ดักดัก
ถูกเกย์
หนึ่งชื่อสอนนะครับครับเกสอนครับเอ้ย
ครับ โอ้โหผมออกเลยครับโอ้โห
ไม่
ถูกถูกเกย์ถูกเกย์ปี้
ถูกคนใช่ครับ
ถูกเกลุมครับ
ครับ
มันมีแค่คนเดียว
มันกดหน้าผมออกเลยนะครับ
ครับตอนนี้อ่ะ
Rockung Channel หลุด
หายไปไหนแล้วอ๋อยังอยู่อ้าว เบาอ๋อครับกากครับกากอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ไป
บาย creeper
ครับ
ใครเขียนคำว่าดอกเหรอครับ
โอ้ชี
เออ
โอ้ย creeper เองเอ้ย
อาร์ โอซีเค
ดอกนี่ถือว่าเป็นคำหยาบไหมครับ
ยู เอ็นเอ้ยอย่าอย่าหยาบหยาบหยาบ
หลายดอกไหม
นะครับ อ๋อดอกดอกได้แค่ดอกเดียวครับ
โอ้โหโลโลโล
อ่านะครับซ้ำเติมเขานะครับ ตายเพราะ creeper นะครับ
ล็อกคุง ดาบเอ้ย spider spider
ครับถ้าได้ยินเสียง
แล้วก็
spider spider
เขาก็ไม่ต้องงงครับเพราะว่าเขากำลังสู้กับตัว spider อยู่
ตาย เพราะเขาเพราะเขากำลังตาย
แล้วก็ตายด้วยแมงมุมเป็นอะไรที่อนาถ
โอ้ spider
อนาจิต
มากนะครับ
โอ้
อนาจิตอนาจิต
เออ อนาถมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะขึ้นไปนะครับ
ถ้า ถ้าตายถ้าตายแล้วซอมบี้กูจะกูจะตบมือจริงๆแล้วเราก็ต้องไปเก็บของใหม่
เดี๋ยว กอไปเลยนะครับเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ถ่ายอีกทีนะครับเดี๋ยวถ้าขึ้นไปเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไอ้นั่นต่อ ไอ้นั่นคืออะไร
จะทำเซ็ต iron เลย
ไอ้เหี้ย ไม่ฟังเลยดิ
ครับ
ไอ้นี่ก็ยิงยังมีตอนนี้
อ่ะเออ
โอ้ยเจ็บ
ตอนนี้มีผู้วิปริต
นั่นแหละ
ตอนนี้มีผู้วิปริตกำลังจะเอาปืนมาจี้พวกเรานะครับเพราะว่า
มันยังไม่ได้อัดเลย
อัดแล้ว
อ้าวอัดอีกแล้วเหรอ
เพราะว่า
แป๊กอีกแล้วนะครับ
เพราะว่าเขาจะเขาจะมาขโมยเหล็กทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะครับ
หรอไม่ทำหรอกครับผมมีศักดิ์ศรีนะครับ
ครับ
ศักดิ์ศรีแต่มันจะเอาปืนมาจี้มึงก็ต้องยอมอยู่ดี
สักหมีครับสักหมี
ฮะ
ของใครของคนดู
เฮ้ยก็ไปเลี้ยงหมีไงแล้วก็สักหมีอ่ะเอ้ยอ
คลิปนี้นะครับ
มึงมีตัง
ย่าอย่า
เออ
เลี้ยงเหรอ
อย่า
รู้นิสัยของ
เออ
Rockung เยอะขึ้นมากเลยนะครับ
เลี้ยงเว้ย
เลี้ยงพ่อ
จะทำอะไรแล้วอะ
สรุปจะเอามาเผาให้เมื่อไหร่เนี่ย
โอเค
คุณหล่อ
จะจะทำอะไรแล้วอะ
โอ้ผู้ผิดอีกแล้วครับ
อ๋อทำ
มึงพูดตัวตนที่
เอาเหล็กมา
ทำอะไร
แท้จริงของมึงออกมาก็ได้
เขาจะทำอะไรอะ
ไม่ได้เดี๋ยวโดนนูบครับเดี๋ยวโดนกากเอาเดี๋ยวโดนว่ากากครับผมเบื่อ
ทำเซ็ต iron ไง
จะทำอะไรแล้วอะ
ชุดเกาะไงชุดเกาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ชุดเกาะเออ
เขาจะไปหาแกนะโฮริ
ลืมลืม
เขาจะไปหาแกที่
เอา
เออ
บ้าน
ชุดก่อนเลย
หนึ่งสอง
อะไร
หนึ่งสอง
เขาหาแกแล้ว
หนึ่งสอง
หมดก่อน
พ่อมาแหละพ่อแกมาแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ฮะ
เหลือสามอันอะ
เพราะเขาไม่มา
ล้อเล่นเรียนเซิร์ฟเหรอ
อะไรเอาแม่เขาบ้าง
เออเหลือ
กางเกงหนึ่งอัน
ถุงน่องใช่ไหม
กับถุงเท้า
ใช่
สองอัน
กางเกงเหล็ก
แต่ว่าเขาอนาถมากเลยว่ะแม่งไม่มีอะไรมา
เปิดมอนเหรอ
เหลือเหลืออะไรนะอย่า
ก็เดี๋ยวมันจะให้ชุดเกราะเหล็กมึงเก่าไหม บ่นอยู่นั่นแหละ
รองเท้าสอง
เดี๋ยวนะ
แล้วก็
อันนี้แล้ว
กางเกง
กางเกง
ครูเขา
หนึ่ง
หนึ่งรองเท้าสองกางเกงหนึ่ง
จะมา ไฟกับคนที่เขาแค้นมากเลยนะครับ ใครๆก็รู้
รองเท้าสองกางเกงหนึ่ง
คนที่มันแค้นมันกำลังจะให้ชุดเกราะเหล็ก
ไม่ใช่
รองเทา
ตอนตอ้นนั้น
ผมมีความผมมีความแค้นกับแม่มดนะครับ
รองเท้ากางเกงหนึ่ง
โทษตอนนั้นไม่ได้อัดไว้ไงไม่ไม่เห็นถ้าอัดไว้เนี่ยขำแน่
เราคงขึ้นไปเอาของข้างบน
ผมเล่นนอกรอบไงครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้าวจะเอาไหมเนี่ย
ผมจะเล่าเรื่องให้คร่าวๆ
เอาครับเอาครับแป๊บนึงครับ
เรื่องมีอยู่ว่าหลังคา ไม่ใช่ฮะพูดผิด แม่มดมันขึ้นไปบนหลังคาของบ้านหลังนี้แหละครับตอนนั้นยังมีหลังอยู่ยังมีอยู่แค่ชั้น
ไม่ไม่ไม่ต้องเล่าไม่ได้ยินหรอกไม่อยู่ตรงนี้
มีอยู่แค่สองชั้น
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
มึงพูดแค่สองชั้นคนดูก็
นี่ครับข้างหลังอะ
ที่ทีนี้มันมีอยู่
งงดิวะ
ข้างหลัง
แค่สองชั้นสมัยก่อนไง
เฮ้ยคำอ้ายอยู่ไหน
ข้างหลังขมอน
ข้างหลังบ้านอะไรวะไม่เห็นชื่ออ้าว
ที่มันมีอยู่สองวันที่แม่มดมันบุกขึ้นไปข้างบนไอ้ผู้ไม่รู้เรื่อง
ตอนไหนเนี่ย
อ๋อ
แม่มดอยู่ด้านหลัง
โอ้ยทำไมแหลกจังเนี่ย
คำอ้ายก็เลยไปช่วยรู้ไหมผมกระโดด
อ้าวเอาชุดยังใส่สิ
มันมีเส้นทางอยู่มันก็เป็น
ยัง
รออะไรล่ะ
สะพานมันก็วิ่งมา
อยู่ในเอ็นไอ้นี่เหรอ
กระโดดเออตอนนั้นตอนนั้นเท่นะ
ใช่ เอาแค่ชุดนะ
ปับปับปับ
ไม่ร่วงอะ
อืมแค่นั้นแหละ
ปับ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 
ไม่ไม่ไม่ตายแล้วมันไปไฟกับแม่มด
เฮ้ยเอาอะไรอีก
ปับปับ
ปรากฏว่าพอไฟเสร็จเลือดมันเหลือแค่ครึ่งหลอดไอ้ผู้นี้ใช้เงินเปล่าว่าเฮ้ยแม่มดแม่มดตีใส่ไอ้คำอ้ายตายค่ะทันที
ปับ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  ปับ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  เรียบร้อยครับเรามีชุดเกราะพร้อมเรียบร้อยครับ
พูดแค่กระโดดไปด้านบ้านคำอ้าย
เราจะไปดู Rockung ที่จะตายด้วยซอมบี้และแมงมุมนะครับ
โอ้
แม่มด
จากที่ดูนะครับตายไปสองรอบเพราะว่า
โอ้ตกอีก
Creeper กับ spider
creeper กับ spider ครับ
รู้สึกว่าอนาถมากครับ
น่าหนาใจ
ดูดูต่ออ้าวหายอ๋อ ถึงคุณจะคิดว่าเขาใส่ชุดเกราะเหล็กแล้วก็ตาม
เออ
เขาก็ตายได้ด้วยซอมบี้เหมือนเดิมครับ
ผมก็ยังกากเหมือนเดิม
ทำไมแกไม่สร้างไอ้นี่วะรั้วรั้วหินน่ะ
เขาเข้าไปใน
ตอนนี้ผมรู้สึกแหลกมากครับ
หอคอยประจำใจ
เอาคอยประจำตัวครับ
ฮะ
ทำไมแกไม่สร้างรั้วหินนะ
ตัวเห็นงบงบไม่พอ
งบไม่พอแกก็ขุดดิ
ไปเบิกรัฐบาล
นี่ครับ
รัฐรัฐไม่ให้ เอาไปซื้อนมหนองโพหมดแล้ว
รัฐ
ใช่ครับผมเป็นรัฐบาลนะผมเป็น
หกสิบสี่อันเนี่ยนะ
นั่นแหละ
รสอะไรช็อกโกแลต
ลูกจ้างเขาครับ
รสอะไรช็อกโกแลต
นม รสรสรสจืดรสจืด
โอ้เล่นมุกอะไรครับเล่นมุกอะไรครับถามนะครับเอื้อ
อ่ะแล้วมึงไปปีนบนหลังคาบ้านเขาทำไม
ผมจะเป็นพวกขโมยครับไม่ใช่ครับผิดเรื่องอู้
ครับอายนี่
บ้านตัวเองมันยังเข้าไม่ได้
Rockung นี่
หลุดนะฮะหลุดล็อกคุงหลุด
นิสัยเลวจริงๆ
โอ๊ยตก
มันยังมาแล้ว มันยังเข้าไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ Rockung จะได้เจอเพื่อนๆอันแสนน่าสงสารของ
แกจะอัดกี่นาที
ครับ
เขาอีกต่อไป
ที่เหลือก็จะเป็นคลิปที่กากๆเหมือนเดิมครับ
ที่เหลือก็จะ
คืออันนี้อันนี้มี
เพราะว่าต่อ
เจอ
มีเพื่อนค่ะมี
ไปผมก็จะไม่ได้อัดด้วยแล้ว
มีเพื่อนขึ้นมาเพื่อให้มีสาระเพราะถ้ามีเขาคนเดียว
ครับ
channel นี้มีแค่หนึ่งคลิปเท่านั้น
เฮ้ย ตัวอะไรอ๋อ
เฮีย เฮีย เฮียกินวัวซะแล้ว
โอ้ย
ไม่กินไก่แล้วกินวัว
อู้ อู้
เอ้ย ไม่น่าเลย
อู้
บ้าปัญญาอ่อนถึงขั้นไปอึบกันดิน
อู้ อู้
เดี๋ยวเดี๋ยว YouTube ก็จัดให้เป็นอีฟ
อู้
คลิปสิบแปดบวก
ติดเลติดอ่าครับ บ้านใครเนี่ย
คลิปติดเอ็ดเลยครับ
คลิปอันนี้
คือไม่หรอกยู
อันนี้คลิปติดเรทสามบวก
ยูยูทูบยูทูบมันจัดจัดไม่ถูกหรอกติงติงต้องเกินไปหื่นเกินไป
อ้าวใครทำเนี่ย ใครใครทำอ่ะ
ผมเป็น ผมผมโดน creeper บึ้มครับ
อ๋อ
นี่คือ
ครับสักการะบูชาไว้ว่าตรงนี้ถูก
หลุม หลุมหลุมแห่งประวัติศาสตร์
ไม่ใช่ตรงนี้ถูก ตรงนี้ Rockung มาถูก creeper บุ่ม
คนแปะป้าย R R I P ให้กับใคร
ไม่อยากจะอยู่ ไม่อยากอยู่ทนกับแบบ Rockung นะครับ
อ๋อ
ชอบกินชอบกินวัว
อย่าเช็คแป๊บทำไมแหลกแหลกแหลก
ล็อกล็อก
กินไก่เถอะในน้ำด้วย
วัวเหอะเมื่อกี้เห็นวัวอยู่ ไปแล้วอ้าวน้ำกระติกน้ำ
อ๋อไม่ได้เปิดมอนระดับสีนี่นา
โอ้โหลีไม่ให้เปิดวะ
อ่ะเปิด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  เดี๋ยวขอเข้าบ้านแป๊บ
เอออยู่บนอะอยู่ข้างบนอะ
โอเคกันโอ้ บ้านใหญ่ขึ้น
ก็ภูริสงสารแกไงเดี๋ยวแกจะตายอีกรอบ
อ่ะเปิดแล้ว
ไหนมาดูดิ
นี่นี่นี่มืดอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยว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 แป๊บนึงขึ้นขึ้นให้ได้ ไม่ได้มืดแล้วเช้าแล้ว โอ้ยเป็นไรเนี่ย โอ้
ผมว่าผมจะขยายบันไดเหมือนกัน
ย่อตูด แล้วแล้วแต่
งบบันไดผมเยอะมาก
โอเค เปิด เอ้ย เปิดแล้ว นี่ไงเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม
โอเคครับ
เอ
มันก็สมศักดิ์ศรีผม
อ
ใครเป็นเจ้าของเซิ
หน่อยนะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ร์ฟแกอยู่แล้ว
กี่โมงแล้ว
เอ้ยห้าโมงสิบนาทีแล้ว
สิบเอ็ดเถอะครับ
เออ
ตอนนี้อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
เออ ตอนนี้หาอะไรไม่เจอนะครับ
สามวิครับ
สาม
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงยุงกัด
ผมเป็นผู้พิชิต
อ้าวหายไปไหนแล้ว
ข้างล่างไงครับ
มี
ว่าไง
มีปัญหา
อ่ะ มองไปไหนล่ะ
มองไปนู่นไง ดูสิเขามาทำอะไร
ทำอะไร อ๋อ สร้างบันไดกากๆอีกด้านหนึ่งครับ
เฮ้ยโดไม้เหรอ
ไม่ไม่ไม่อะไร
โดไม้เหรอเปิดดูเลยของกันดิ
อะไร กูทำอะไรผิดวะ อ่ะใส่ก็ได้ เอาไม้กี่อันนะไหน
เห็นไหมเนี่ยอันนึงนี่
อ๋อ เอาไปเลย
แกขโมยไป
เออ เอาไป
เลวขนาดไหน
เออ
เลวมากๆเลย
เออ
เลวสุดอะ
เอาขยะทิ้งไว้บ้าง เอ้ย ทิ้งไว้บ้านเลย
ทิ้งไว้บ้าง
เราต้องหาอะไรให้มันใหญ่โตกว่านี้นะครับ
เป็นไรครับแมงมุมตาย
ครับเมื่อกี้นี้เป็น เป็นเสียงของ Rockung ที่ถูก
กระทำชำเราครับ
เออ ครับ อ้าว เป็นไรเนี่ย โอ้ยชีวิต
อา หา อาหารอยู่ไหน
เดี๋ยวเราจะไปเอาของฝาก
อาหาร
เฮ้ยเมื่อกี้
ไว้ที่บ้านผมครับ
อาหารอาหารอาหารอยู่ไหน
แหลกจัง
เมื่อกี้ก็อาหารอาหาร
อาหารอาหารอาหาร
เฮ้ย เดี๋ยวคนดูก็เบื่อหรอก
คนดูงงทำไมเราคุงมันหืนแล้วก็ติงตองจัง
อาหารอาหารอาหาร
ชีวิต
อาหารอยู่กับภูริ
โอ้เจออาหารแล้ว
เขาใส่ไว้ในเชสให้
คนคนที่จอยกับคำอ้ายอยู่เอ้ย
ของปังอ่ะเอาป่ะล่ะ
Rockung Channel อยู่ตอนนี้ก็คือคนที่คำอ้ายพูดถึงในตอนทำพลุนะฮะ
ครับ มี มีอยู่ประมาณสองวินะครับ
เฮ้ย
ผมคนนั้นก็คือภูริ แล้วก็จบ
เอ้า ไปไหนก็ไปเลยบอกชื่อเขาเลย
ที่แกทำปืนใจ โอ แอล โอ อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปเลย
ก็ในคลิปแบบ
จะไปไหนก็ไป
เซิร์ฟนั้นมันพังไปแล้วครับมันโดน creeper บึ้มครับมันเซิร์ฟเลยครับ ไม่ใช่ creeper สิ
อย่า อย่าเอาเชสของ อย่า อย่าเปิดเชสเขานะ
วางระเบิดตัวเองครับตายครับ
ตีชีพ
รู้สึกแบบโง่มากอ่ะ
อ่ะเนี่ยโง่
โอเคนี่มันยังตกเหรอ
โง่ตกแววอีกแล้วครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บของก่อนครับ
เอาเสบียงอยู่ในเชสฮะเข้าไปในบ้านที่คุณดิอยู่เลย
อะไรไม่ให้ ทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
ผมไม่ได้พูดซะหน่อย
ไม่หมายถึงไอ้โน่นน่ะ ไม่ได้ว่า
ดีดี
ไม่ได้ว่าเลย
กูไม่ได้ชื่อไอ้นู่น
เราจะไม่บอกชื่อนะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อไอ้คนที่มัน โอ้ยช่างมันเถอะ
ยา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 
เบื่อ
เค โอ แอล โอ
จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีเนี่ย
ชื่อคลิปว่า
อยู่ไปวันๆกับ Rockung
อยู่ไปวันๆกับของเพื่อน
ไม่ไม่ไม่เอาเอาชื่อนี้ดีกว่า คลิปของ Rockung Channel ที่ดีกว่าเดิม
เออ มันก็มีอยู่คลิปเดียวอะ
อ่ะก็ใช่ไงที่ดีกว่าเดิมไหมแล้วที่เหลือก็แย่ครับ
โอ้ ผมว่าคุณพูดตรงเกินไปมั้งครับ
อ้าวเหรอ
เออพูด
ดีนิด
งั้นงั้น
ตรงเกิน
เดียว
งั้นขอโทษขอโทษงั้นงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนพูดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนหูฟังอ้าวเตรียมหูฟังใส่
ไปครับ
คลิปที่ไม่ได้เลวทรามเหมือนคลิปที่แล้วของ Rockung
อ่ะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ดาบดาบเหล็กไป
พูดเลยเขาอัด
ใช้
มาครับตอนนี้ครับ
มืดแล้ว
มืด
ครับ เอาของเก็บให้หมด
อาจจะจอดับ <laughs> ห้ามหวนนะครับ
ฮะ
ไม่มีใครเล่นมุกกับผมเลยอ่ะ
พูดใหม่พูดใหม่
เฮ้ยอัดอัดได้เลยอัดได้เลย
เมื่อกี้จอดับไงครับ
อัดอัดหรือยัง
อ๋อ
จอดับครับห้ามหวนนะครับ
อัดหรือยัง
ตั้งนานแล้ว
อ่ะเหรอ
โอ
อธิบายผู้ชมยัง
้ เราจะไปไฟกับไอ้ตูดนะครับ
ไอตูดไอตูดแม่มด ตดแม่หมูตูดแม่มด เอาไม้กายสิทธิ์ไปสู้ด้วยไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์
อ่ะอันนี้บอกบอกไว้นะ ให้ชุดเกราะนี้ไม่ไม่ให้แล้วนะทำหายก็ไม่ให้แล้ว
อะ
คือคือให้แค่เนี้ย
ทำไมครับ
อันนี้ตามติดชีวิตคำอ้าย ตอนโอ้โห
เอาอะไรครับ
มาแล้ว โอ้ยอย่าเหยียบนาเข้าโอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่อย่าเหยียบ โอ้โหสเกล มาด้วย
สเกลเหรอสเกลเหรอ ได้จัดการให้
เราจะดูนะคะว่า
อยู่ตรงนาข้าว
Rockung จะจัดการซอมบี้อย่าง
เย้ โอ้ยซอมบี้ซอมบี้โอ้ยซอมบี้ชุดเกราะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซูมแป๊บ ซูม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 
และโคตร
เอ้ย ไม่ใช่ ซูม เอ้ยยิ่งแย่เลย
อะไร มาเลย
ซูมแล้ว
อืออือ
นี่ซูม
อือ อือ
ครับโอ้โหโดนซอมบี้ตีอย่างเดียวเลย
อือ อือ
โอ้โห
เข้าไปเลย
มันแหลกมากครับโอ้
อะไรเนี่ย
อือ พี วี พี ไงชอบ พี วี พี
ผมพนันได้เลยนะคะว่าซอมบี้เออเนี่ย
อือ อือ อือ
ยังยังไงเขาก็ต้องตายอ่ะ เชื่อผมสิ นะครับ อันอันนี้เราคงไม่เห็นแล้วแหละ
จะเหลือเลือดเหลือสามขีดแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้โอ้
เขา
ตายหาชัวร์
จากเสียงเขาเขาก็แบบ
โอ้
เขาหนีแล้ว
ครับเขาหนีแล้วครับเขาเขาวิ่งมาครับ
โอ้ย เร็ว
เขาเขาวิ่งแบบปอดแหกบ้างครับ ครับ
เข้าบ้านดิเข้าบ้าน
เขาเขาแบบโอ้
บ้านนะบอก
นะครับ ตอนนี้เขาเปิดประตูไม่ได้นะครับ
โอ้
ผมก็สงสารเขาเหลือเกิน
โอ้
โอเคครับ ต่อไปผมจะเป็นคนบูโอ้ซอมบี้วิ่งตามมาครับ
โอ้
รอหน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะไปฆ่ามันเอง
มาเลยไอ้ตูด
เปิดประตูแล้วตี
นะครับ
ยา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  ไอ้ตูดไอ้โอ
โอ้ชี้วิต
ข้ามมาหน่อยครับ
นะครับเอ้ยแหลกเว้ย
ช่วยด้วย
นะครับ อันนี้ผมก็ได้ของมาเรียบร้อยนะครับ
โอ้ไม่นะ
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขาเอ้ยทำไมแหลก
โอ้ไม่ โอ้ไม่นะไอ้อเบะ แกกล้าฆ่าฉัน
เดี๋ยวเอาเอาของเก็บไว้ก่อนดีกว่า
มึงฆ่าวิชมึงฆ่ามึงฆ่าซอมบี้ยังไม่ได้เลยมึงจะฆ่าวิชทำไม
โอ้ยค่อนข้างที่จะแหลกมาก โอ้ยแหลก
มันไอ้นี่ไงครับ
เอาธนูเอาธนูไปยิง Enderman ดิ
แหลกมากเลยอะ
ไอ้บ้า
คนโง่นะที่เอาจะเอาธนูไปยิง Enderman
แหลกมาก
จะเป็นคนยิงเอง
แหลกมากเลย
เออโง่
จะเป็นคนบ้า
ดูต่อดีกว่า
เย่
ว่าเขาจะทำอ่ะ โอ้ มีกางเกงตกอยู่หน้าบ้าน
ยายายน้องนี่ก็โอ้เย่
ใครใครใครอึบ
ฮะ
ม
กันแล้วถอด
ี
กางเกงหนัก
กางเกง
เออกางเกง
ไงครับกางเกงหนักครับผมไม่เอาครับมันโรคจิตอ่ะ
อ้าว ไม่เอาเหรอ enchant ด้วยนะ
โอเอ็นชันหรอครับผมไปเลยครับงานนี้
ครับ เขาจะกระโดดจากชั้นสองนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยรู้เหรอ
กระโดดลงไปแบบ ค่อนข้างที่จะเป็นไง
นั่นคือเอ็นชายของมึงอยู่
เอาไม่ได้เอ็นเออ creeper ครับ
ฮะคิดไปอยู่ไหนคิดไปอยู่ไหนวิ่ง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 
เออครับ เออข้างขวาครับ ไปอ้าว ไปไหนแล้ว ไปตรงทุ่งนา
เออทุ่งนาไหน
อ่ะนั่นเรียกว่านาไหมล่ะตรงนั้นอ่ะ อ้าวเนี่ย
ทำใจก่อน ไหนอยู่ไหนไปนี่อย่ามากวนครับ
อ่ะยืนอยู่ตรงนี้ ครับเลี้ยวขวา
ซ้ายขวา
เลี้ยวขวาสิ
อ่าเลี้ยวแล้ว
อ๋อตรงตรงหลุมศพคำ
ขวา ตรงไป
ฮะ
อ้าย
เลย ตรงไปเลย เดี๋ยวก็ตรงแถวแถวต้นไม้อ่ะ
ตรงไหน ตรงตรง
หันไป
อย่าอย่า
นั่นน่ะตรงไปเลยเดินตรง
อยู่ตรงนู่นอ่ะ
อย่าอย่าอย่า
ไปนั่นแหละแถวนั้นอาจจะมี
ไอไอ
creeper อยู่ตรงหนึ่ง เอ้ย ตรงตัวตัวหนึ่ง
ใกล้ถึงยัง
ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว
อ่ะโอ้ยเจอ skeleton ครับตอนนี้เราต้องไปบู๊กับมันครับ
ครับโอ้ยมองไม่เห็นแล้วอะ ตามติดชีวิตคำง่ายดีไหม
โอ้โอ้
คิดว่าไงเดี๋ยว
โอ้ shit
เอ้ย
โอ้ shit
คำ ตอนนี้นะครับ Rockung ถูกตัวอะไรยิงก็ไม่รู้นะครับ
โอ้ โอ้ shit โอ้เชี่ยโอ้เชี่ยกูตายแล้วกูตายแล้วกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูตายแน่
รู้แต่ว่ายังไงเขาก็คงต้องตายอีก เชื่อผมเถอะ
กูตายแน่
โอ้ยเจอแล้วครับ skeleton นะครับวิ่งตามตูดมาเลย
กูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ครับ
จริงๆเขาก็ค่อนข้างที่จะ
โอ้ โอ้
เรียกว่าไงอ่ะ
ปัญญาอ่อน
เขาไม่ได้กากมากนะครับแต่คือคือเขาก็เรียกว่ากากเลยแต่เครื่องเขากากนะครับเขาก็เลยแหลกใช่ครับ
ผมเซียนพี วี พี ไงครับ เออเครื่องเขาเครื่องผมกราบ
เออไม่แดกเสบียงฉุกเฉินเอา
คือคือผมก็อ้างให้เขาโอเคครับเดี๋ยวผมจะไป
เข้า
ประตูบ้านแม่งบ้าว่ะ
เดี๋ยวผมจะไปฆ่าสเกลเองนะครับ
โง่เปล่าวะ
โอ๊ยอ้าวย่อ
ต้องให้ไอ้ผู้นี้ช่วย
ครับเดี๋ยวผม
โอ๊ย
สักที
จัดการ
ช่วยหนูด้วยค่ะ เออช่วยหนูด้วยค่ะคุณภูริฮะ
แบวเป็นเป็นแบวไปแล้ว
เอา หายไปไหน
โอ้ระวังนะโอ้คุณภูริค่ะโอ้คุณ
อ้าว เอาออกไปช่วยภูริ
ครับตายแล้ว
ปิดประตูให้ด้วยครับ
สิ
ปิดประตูด้วยอ่ะครับจัดการให้นะครับ
เออขอบคุณครับ
มันตายหายังอะตายหาสมใจ
ให้ให้หมดเลยครับ
ไอ้นี่
เธอ ไป
ยังยังไม่เจอยังไม่เจอศัตรูตัวฉกาจของคำ
ตาย
โอ้ยแหลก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 
อ้ายเลยนะฮะตอนนี้ ต้องเข้าไปในป่าลึกละมั้ง
แหลกแหลก
ไม่มีอะไรครับ โอ้เจ้าเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็น
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บแหลกโอเค
เห็นตัวเหี้ย
โอ้เจ้าปะโอ้ซอมบี้วิลเลจครับตอนนี้อย่า
โอ้ย
โอ้ยซอมบี้วิลเลจ
ซอมบี้วิลเลจจะกลัวทำไมกากจะตาย
ป่ะครับผมจะไปฆ่ามันไงครับ
อ๋อนะครับเราจะมาติดตาม
เฮ้ยแม่มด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 
อ๋อไหนไม่
มัน
ระวัง
มองครับ
แม่มดอยู่บนภูเขา
ว่าเขาจะตายด้วยอะไรคือเขาก็ตายเมื่อ
เออนะ อะไรมึงไอสัตว์ จะ โอ้
คำหยาบ
โอ้โอ้ขอโทษครับพูดผิดครับโอ้
เฮ้ยนา
เอออย่านะโอ้เย่ชนะคนแรกครับในโลก
นานานาเขา
ซอมบี้วิลเลจกากที่สุดแล้ว
ทำไมเครื่องแหลกจัง
ครับแหลก
บอกแล้วมันมีตัวบางอย่างที่มีอำนาจในการทำให้เครื่องคำอ้ายแหลกมันก็คือแม่มด
เก็บละ
ดูต่อไปโอ้ฝนตกแล้วได้บรรยากาศมากครับ
ปรับ โอ้
ผมคิดว่า Rockung น่าจะเสียใจมากครับ
ฝนตกเฮ้ยถ้าฝน ฝนตกซอมบี้จะแข็งแกร่งขึ้นมันมันมีถึงขั้นใส่ชุด diamond
เออนั่นดิ
เข้าบ้าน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 
เลยนะ มันมีถึงขั้นใส่ชุด diamond น่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
คงจะได้ยินเสียงเขาแล้วล่ะ
โอ้ย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ตอนตอนนี้เข้าบ้านเลย
เขาถึงกับกลัวขี้หดตดหายแต่ในวันที่ฟ้าผ่ามันจะมี creeper ชาร์จออกมา
ครับปรับปรับซูมตรงนี้นะครับ เอฟ โอ วี ครับอยู่อันล่างสุด
ถามถามภูริก็ได้ถามใหญ่โคตรอ่ะตัวนั้นน่ะ
โอ้
creeper ชาร์จตัวแรกของโลก
ฮะ
มีอำนาจในการทำลายล้างสูง creeper ชาร์จคือ creeper ที่ถูกฟ้าผ่าจะมีอำนาจทำลายล้างเป็นสองเท่าของ
เนี่ย
creeper ปกติ
ทำไมแหลกจังอ่ะ
มันแหลมมากเลยครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ
อ่ารู้รู้ว่าแหลกโอ้บรรยากาศช่างน่ากลัวเหลือเกินนะครับ
มาหาผมหน่อย
บรรยากาศ
อากินี้จะเห็นนะคะว่ามองเห็นตรงโน้นแต่ตอนนี้นี่มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ
งั้นเหรอครับผมจะไปฆ่ามันเองครับ
จะไปทำไม
คุณอยู่นี่นะครับ
ฮะ
ผมจะไปผมจะออกศึกด้วยไม่
บอกแล้วให้คราฟดาบ
ทำไมเนี่ยนะจะไป
iron ไม่เชื่อ
ผมจะออกไปสู้ศึกด้วยไม่ใช้ชุดเกราะ กูบ้าไปแล้ว
ใช้มือ
เอ้ย สเกลมา
ฮะอยู่ไหน
สเกลมาตรงโน้นจะไปไหมนะนี่นี่นี่ครับเขาเขาจะไปตรงเนี้ยนะครับ
อันหนึ่งครับ
เนี่ยที่วงกลมไว้เนี่ย ตรงเนี้ยแหละ
ฮะ
เนี่ยเขาจะไปตรงเนี้ยอ้อตรงบ่อน้ำ
อ๋อโอเคครับ
เราจะไปดูเขาตายกันนะครับ
ง่ายๆครับ ปรับก็จะคิดอัน
เขาจะไปใช้มือเปล่า
ดึงดึง
ตอนนี้เครื่องเขาแหลกมากเลยนะ
ปรับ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 ปุ๊บ
ก็เนี่ยแค่จะออกจากบ้านยังเปิดประตูหน้าบ้านไม่ได้
ยังครับผมมันยังไม่ได้ออกจากบ้านนะครับผมกำลังเตรียมของอยู่นะครับ
Skeleton ว่ายน้ำอยู่ ผมแนะนำนะว่าอย่าไปฆ่ามันเลยเสียเปรียบมากเวลาอยู่ในน้ำคิดดูดิคือแบบ
ใช่ครับ
แต่เขาจะเป็นคนกล้าตายคนแรกของโลกที่จะ
โอ้เห็นเห็นเห็นแล้วโคตรแหลกเลยครับ
แรงมากครับ
และและและในแหลกด้วยนะถ้ามันชนะได้นะหือมึงยิ่งกว่าฆ่าวิทย์น่ะ
ยังไงดีเนี่ย ให้ คืออย่าอย่าอย่าไปเห็นเครื่องเขาแหลกแหลกไป
คำไอเขาบอกไม่เป็นไรครับผมไม่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะไม่ต้องห่วงของ
แหลกแหลกมากอ่ะ โอ้ เฮ้ยอย่าไปเลยค่ะไม่
เอาอาหารมาเอาเสบียงมา เอาเสบียงมาเย่เสบียงเย่ เสบียงมาจะไปฆ่ามันเอง
ตอนนี้
เอาผู้ก็ตาย จะโอ้
ไม่น่าเลย
โอ้ มาเลยน้องสาว
เขาต้องไปตายอีกแน่เลยเนี่ย
ไปไหนมาเจอ
เขาต้องไปตายแน่ๆเลยคุณรีบพูดอย่าง
อู้มาเลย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 อุ้ยมึงมึงกล้าขู่เหรอฮะมึงมึง
ไปไปไปช่วยเขาดีกว่า
ฮะ มีปัญหาเหรอ
อีกนัดหนึ่งตายหาแน่
มีปัญหามึง
เร็ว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 คุณนี่
ไปช่วยเขาดีกว่าครับ
ฮะมีปัญหา
แกตายแล้ว
มีปัญหา
แกตายแล้ว
มีปัญหา
โอ้ยชิป
มีปัญหา
เขานี่แหละชิป ทิ้งเขาไว้อีกแล้ว
เธอ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ตายแล้ว
ผมผมเคลียร์ skeleton อ่ะ คือมัน
นะครับ
ยิงคิดยิงให้เกลียด
ยิงระยะไกลอ่ะ
จบจบคืนนี้เมื่อไหร่เราจะออกไปทันทีนะครับ
เกลียด เกลียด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 ยิง
มาแล้วมาแล้ว มาเลย
จบจบคลิป
เกลียดยิง
มาเลยมาเลย
เลยไหม
เกลียดยิงเกลียด
จบเลยไหม
มาเลยไอ้เก้ไอ้เก้อย่าเพิ่งครับ
อ่าจัดไป
โอ้เจ้าโอ้เจ้าเราจะสู้ด้วยมือเปล่าเราจะสู้ด้วยมือเปล่าโอ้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 
อันนี้สู้สู้โอ้ชีวิต ครับเราจะแอบมองอยู่ตรงนี้นะครับ
โอ้ โอ้ช่วยหนูด้วยค่ะโอ้
ครับ ยังไงก็ต้องตายแหละเชื่อ
โอ้จอแกตายแน่เอเอเอ
มึงยังต่อยมึงยังต่อย skeleton ไม่ได้สักหมัด
เย้กูต่อยโดนแล้วอ้าวคุณรีต่อยเหรอ
เขานี่แหละต่อย
ไม่ทำไมเรากากขนาดนี้
แล้วมึงคือกากสมชื่อ
โอ้จ้า
อ่ะผัดกันตีดิ
เครื่องผมแรกครับ
โอ้ยโทษ
ทำไมคุณทำกับผมได้ คุณเครียดแค้นผมมาตั้งแต่ไอ้นี่แล้วครับ อะไรวะ
แม่มด
เออแม่มดครับ
ครับตอนนี้สร้างบ้านนี้
ผมฆ่าแม่มดตายนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียก
มันฆ่าผมอ่ะ
โอ้ยแหลกแหลกแหลกคือจะเล่าให้ฟังนะครับ คือว่า ตอนนั้นบ้านนี้อยู่ชั้นสองครับ แล้วผมก็ขึ้นไปแล้วเขาก็อยู่อีกบ้านหนึ่ง แล้วเออแม่มดก็เข้ามาข้างหลังผมครับ แล้วเขาก็มา มา คือถ้าจะมาชั้นสองมันก็จะต้องมาชั้นหนึ่งใช่ไหมครับ
มาปลายาใส่อ่ะเออพูดง่ายๆ
เขาก็มาชั้นหนึ่งชั้นชั้นล่างของบ้านผมครับ แล้วพอเขามาเสร็จปั๊บเขาก็มาฆ่าแม่มดครับ แต่ตอนนั้นโอ้ย skeleton อยู่หน้าบ้าน แต่ตอนนั้น
ฮะบ้านใครโอเคจัดการให้ไม่ต้องอย่าอย่าเสือก
แต่ตอนนั้นนะครับ ผมก็อยู่ข้างล่างพอผมขึ้นมาปั๊บเขากำลังฆ่าแม่มดเสร็จแล้ว แล้วผมก็ไปตีเขาจนเขาตายครับ อ่ะ
ดูที่เขาทำกับผมสิ
ดีเออไปแล้วแหละ ให้ให้เขาฆ่าเลยปะโอ้ยเห็นเห็นโอ้ยมันมันเห็นเลย
เขาฆ่าไอ้ยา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 ในกาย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 า
แหลกแหลกแหลกยิ่งฝนตกยิ่งแหลกครับ อันนี้จอยกันด้วย Wi-Fi นะครับ ใช้ไวใช้ผมกระจาย hotspot ให้อ้าวหาย หาย
อะไรหายอ่ะ
สเก็ตโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอเคครับผมจัดการเอง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆข้ามมาเลย
นึงครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเหาะนะครับเหาะไปบ้านเขา
ผมจะปีนบันไดไม่ได้ครับ สามสองหนึ่งไปเลย
ครับไปแล้วครับโอเคเดี๋ยวจะไปสมทบ กับเขานะครับอ้าวจะไปไหน
อ่ะมาละ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเอากระดูกเก็บไว้ โอเค ไปเลยไหม โอ้เจอแกะน่ารักจังไม่นะมันเดินเข้ามาแล้วไปไป
ไหนแกะไหนแกะ
โอ้กินยา เอิ่ม ครับยาหายเลยนะครับ
ใครแอบเปิดประตูบ้านเขาอะ
ยายายานี่คือเป็นหญ้าแบบเรียกว่าไงไม่ใช่ลักษณะน้ำนะครับหญ้าหญ้า หญ้าแบบนั่น
โอ้ยโอ้ยเพอลงมาอีกครับโอ้โห
เอออ่ะนี่อยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่น่าเลย
ตายแน่นอนตาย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 
ชีวิตจะรอดได้ไง
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่นะ ไอ้อาเบะอาเบะอาเบะ
อ้าว ทำไรเขาตีเขาตีตายแล้ว
ทำไมคุณทำกับผมอย่างนี้คุณมองหน้าผม
เอาก็ก็ก็เห็นจะแบบ
คุณมองหน้าผม
อ๋อ
คุณมองหน้าผมข้างนอกเร็ว
อาจัดไปหาไปเลยอ่ะ
คุณมองผมหน้าผมคุณมองหน้าผมข้างนอกเร็วด่วนด่วน
บอลมองหน้าทำไม
เอามองข้างนอก
ธนูปักหน้าเหรอ
โอเคนะครับมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ทำไม ฮะ
ลาก่อนครับบ๊ายบาย see you again ครับอ้าว
อ๋อเขาเข้าใจ แล้วอ่ะ
ตัวเมฆกระโดดวะ
ออกสิอ่ะ
โอเคจบ